สวัสดีค่ะ แหบแห้ว Channel ค่ะ วันนี้เรามาเล่นเกม Cinderella กันนะคะ แต่ว่าดูจากชื่อเกมแล้วเนี่ย คงจะไม่ใช่ Cinderella ที่เราเคยรู้จักกันมาแน่นอน เพราะมันหมายถึงการโต้กลับของเจ้าหญิงขี้เถ้า โอ้ น่าสนใจมาก ผู้สร้างคือคุณวาราบิโมจินะคะ แล้วก็เกมนี้ไม่ใช่เกมหลอนๆ เพราะฉะนั้นคนที่กลัวผีก็ดูได้อย่างสบายใจนะ เรามาเปลี่ยนบรรยากาศจากเกมผีๆกันบ้างหลังจากหนักมากับชิกิโกะซังแล้วนะคะ เอาล่ะ งั้นเรามาดูกันดีกว่าว่าซินเดอเรลล่าเกมนี้จะแตกต่างกับซินเดอเรลล่าในนิทานทั่วไปยังไง ปะลุยกัน กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีหญิงสาวที่สวยและจิตใจงามอยู่คนหนึ่ง มารดาของเธอป่วยหนักและเสียชีวิตไปตั้งแต่ยังเล็ก บิดาของเธอแต่งงานใหม่ และมารดาคนใหม่ได้พาพี่สาวสองคนซึ่งเป็นลูกติดมาด้วย หลังบิดาเสีย แม่เลี้ยงและพี่สาวทั้งสองก็เริ่มกลั่นแกล้งเธอ บังคับให้เธอใส่ชุดเก่าๆขาดๆ และเรียกเธอว่าซินเดอเรลล่า หรือหญิงสาวกองขี้เถ้า วันหนึ่งมีจดหมายเชิญไปงานเลี้ยงเต้นรำที่ปราสาท ส่งมาถึงซินเดอเรลล่าและพี่สาวทั้งสอง ทว่าแม่เลี้ยงได้โยนจดหมายที่จ่าหน้าถึงซินเดอเรลล่าเข้าเตาผิงไป ฉันก็อยากไปงานเต้นรำนะ เมื่อซินเดอเรลล่าร้องไห้ แม่มดก็ปรากฏตัวขึ้น ซินเดอเรลล่าที่น่าสงสาร ฉันจะใช้เวทมนต์พาเธอไปงานเต้นรำเอง เมื่อแม่มดโบกไม้กายสิทธิ์ ชุดเก่าโทรมของซินเดอเรลล่าก็กลายเป็นชุดราตรีที่สวยงาม ฟักทองกลายเป็นรถม้า ส่วนหนูก็กลายเป็นม้าสีขาว และแม่มดยังมอบรองเท้าแก้วแสนสวยให้เธอด้วย อ้าว ไปเถอะจ้ะ เวทมนต์ของฉันมีฤทธิ์อยู่ถึงแค่เที่ยงคืนเท่านั้น พอถึงเวลานั้นแล้วรีบกลับมาล่ะ ขอบคุณนะคะท่านแม่มด เมื่อซินเดอเรลล่าไปถึงปราสาท เจ้าชายก็ได้เข้ามาทักเธอ คุณหนูผู้แสนงดงาม ได้โปรดเต้นรำกับผมด้วยเถอะ ช่วงเวลาแสนสุขผ่านไปอย่างรวดเร็ว พอรู้สึกตัวอีกทีเข็มนาฬิกาก็ตีบอกเวลาเที่ยงคืน แย่แล้ว เวทมนต์จะคลายแล้ว ซินเดอเรลล่ารีบหนีออกมาจากปราสาท เธอได้ทำรองเท้าแก้วข้างหนึ่งหล่นไว้บนบันได แต่ไม่มีเวลาย้อนกลับไปเก็บแล้ว ซินเดอเรลล่ารีบกระโจนขึ้นรถม้าแล้วกลับบ้าน วันรุ่งขึ้นเจ้าชายออกตามหาเจ้าของรองเท้าแก้ว และได้มาถึงบ้านของซินเดอเรลล่า พวกพี่สาวใจร้ายพยายามยัดเท้าเข้ารองเท้าอย่างสุดชีวิต แต่ว่ารองเท้านั้นเล็กเกินไปจึงใส่ไม่ได้ พอซินเดอเรลล่าได้ลองสวมรองเท้าแก้ว ก็พอดีกับเท้าเธอ เธอคือเจ้าหญิงในตอนนั้นสินะ ได้โปรดแต่งงานกับผมด้วยเถอะ จากนั้นซินเดอเรลล่าก็แต่งงานกับเจ้าชาย และใช้ชีวิตอย่างมีความสุขตลอดกาล Happy Ending นี่ก็เป็นนิทานเรื่องซินเดอเรลล่าที่พวกเรารู้จักกันดีนะคะ โอ้ บ้านใหญ่มากเลย อ๋อ นี่แม่เลี้ยงเหรอ โอ้สวยมาก ซินเดอเรลล่า ข้าวเที่ยงยังไม่เสร็จอีกเหรอ ขอขออภัยค่ะท่านแม่ ให้ตายสิไม่ได้เรื่องเลย เว้ย บ่นอะไรหนวกหูยายป้าไวทองนี่ ว่าแล้วก็ บิดน้ำผ้าคีริ้วใส่ซุปซะเลย ฮะ เดี๋ยวนะ ซินเดอเรลล่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมนิสัยเธอเป็นแบบนี้ เด็กดีอย่าเอาเยี่ยงอย่างนะคะ ส่วนรสชาติแฝงก็แค่ขี้มูกใส่ลงไปนิดนึง เดี๋ยวจะดีเหรอ เรียบร้อย เออ สิน ขออภัยที่ให้รอค่ะ ทานให้อร่อยนะคะ อ๋อ นี่พี่สาวคนที่หนึ่งนะคะ นี่มันอาหารอะไรเนี่ย ท่าทางจะรสชาติห่วยแตก อ๋อ พี่สาวคนที่สองก็น่ารักนะ ว้า รสชาติก็แย่เหมือนหน้าตาเลย อุตส่าห์ตั้งใจทำสุดชีวิตแท้ๆ อาหารที่ใส่น้ำจากผ้าขี้ริ้วกับขี้มูกมันจะไปอร่อยได้ยังไงเล่า <laughs> ซินเดอเรลล่า อืม อ่า ส่วน อ่า เห็นตรงที่เป็นตัว ดับเบิลยู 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 เยอะๆไหมคะ มันจะเป็นเหมือนกับ ห้าห้าห้า ของบ้านเราอะค่ะ ที่เป็นภาษาที่ใช้ในอินเทอร์เน็ต หล่อนนี่ทำอาหารดีๆก็ไม่เป็นหรือไง ใช้ไม่ได้จริงๆเลย แง่ บ่นโน่นบ่นนี่แต่กินกันหน้าตาเฉยชนะ ไม่ได้รู้เลยสิว่าใส่อะไรลงไปบ้าง เอาล่ะซินเดอเรลล่า รู้ไหมว่าจดหมายนี่คืออะไร หยุดพูดเลยยายป้าน้ำลายมันกระเด็นใส่เห็นป้า ไม่ทราบสิคะ นี่น่ะเป็นจดหมายเชิญไปงานเลี้ยงเต้นรำที่ปราสาท จ่าหน้าถึงเธอไงล่ะ โอ้ ได้ด้วยนี่นา จ่าหน้าถึงหนู <laughs> ซินเดอเรลล่าไปงานเต้นรำเหรอ ไม่เห็นจะเข้ากันเลย ใส่ชุดโทรมๆอย่างเงี้ยไปงานเต้นรำอะนะ ดูไม่ได้หรอก นี่ไม่จำเป็นสำหรับหล่อนหรอกนะ เดี๋ยว เอ้ยเอาจริงดิ แม่เลี้ยงได้โยนจดหมายเชิญของซินเดอเรลล่าเข้าเตาผิง ใจร้ายอ่ะ <laughs> คุณแม่สุดยอด นี่ซินเดอเรลล่า ตอนนี้รู้สึกยังไงล่ะ นี่นี่รู้สึกยังไงหรอ ถ้าใช่ฉันรู้สึกยังไงฮะ โดนโยนจดหมายเชิญไปงานเลี้ยงที่ปราสาทเข้าเตาผิงเนี่ย ใช่รู้สึกยังไง เดี๋ยวแม่จับสามคนนี้มัดรวมกันแล้วโยนเข้าเตาผิงซะเลย คืนนี้พวกฉันจะไปงานเต้นรำที่ปราสาท หล่อนก็เฝ้าบ้านไปนะ เข้าใจแล้วค่ะ โอ้ ออกมานอกบ้านแล้วนะ ทำไมข้างในบ้านมันใหญ่แล้วนอกบ้านมันดู เล็กกระจิตริดขนาดนี้เนี่ย หล่อนรีบทำความสะอาดให้เสร็จก่อนพวกฉันจะกลับมานะยะ เข้าใจแล้วค่ะ นี่นี่ดูสิซินเดอเรลล่า ชุดนี้สวยใช่ไหมล่ะ เหมาะกับคนสวยอย่างฉันเลยเนอะ ค่ะ เหมาะมากเลยค่ะท่านพี่ <laughs> ดีหมูนี่ใส่ชุดสิ ชุดจะต้องร้องไห้อยู่แน่ๆเลย ฮ่าฮ่าใช่ไหมล่ะ เธอก็เหมาะกับชุดเก่าๆขาดๆนั่นดีนะ จะมาว่าฉันอีก ถ้าเกิดเจ้าชายมาตกหลุมรักฉันจะทำยังไงดีนะ ไม่มีทางหรอก <laughs> อ๋อไปแล้ว รถม้าดูเหมือนม้าของเล่น ไม่ต้องกลับมาเลยนะไอ้พวกงี่เง่า ด่าซะ เอาซินเดอเรลล่าก็อ่านนิทานเรื่องซินเดอเรลล่าอยู่นะคะ แม่เลี้ยงกับพี่สาวใจร้าย งานเต้นรำที่ปราสาทเหรอ เอ๊ะเดี๋ยวก่อน นิทานเรื่องนี้เหมือนชีวิตฉันเลยนี่นา เพราะฉะนั้นหลังจากนี้แม่มดก็จะปรากฏตัวขึ้นแล้วพาฉันไปงานเต้นรำสินะ ถ้าเกิดท่านซินเดอเรลล่าผู้งดงามที่สุดในปฐพีคนนี้ไปงานเต้นรำแล้วก็เจ้าชายจะต้องมาหลงรักฉันไม่ผิดแน่ จากนั้นฉันก็จะได้แต่งงานกับเจ้าชาย แล้วก็กลายเป็นราชินีของประเทศนี้ ถ้าเกิดได้กลายเป็นราชินีแล้วก็ เสนเทศยายสามตัวนั้นออกไปให้หมดเลย อ่าไม่สิ เอาไปเผาทั้งเป็นดีกว่า เดี๋ยวนะ ซินเดอเรลล่า เดี๋ยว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  ฮ่าฮึดขึ้นมาแล้วสิ เอาแม่มดจะมาเมื่อไหร่ก็พร้อมเสมอ อ่าจะมาไหมนะเอา เหมือนจะเย็นแล้วนะคะ ช้าชะมัด ช้าไปแล้วยายแม่มด จะปล่อยฉันรอไปถึงเมื่อไหร่เนี่ย เย็นแล้วนะเฟ้ย เดี๋ยวงานเต้นรำก็เริ่มหรอก งา รอไม่ไหวแล้ว ถ้าเป็นแบบนี้เดี๋ยวแม่บุกไปที่บ้านแม่มดเลยนี่ เอาจริงเหรอ รู้สึกว่าจะมีบ้านแม่มดอยู่ที่ป่าทางทิศใต้ บุกไปหาโลด เออ ดีเนาะ แม่มดไม่มาก็ไปหาเอง โอเค โดยจะหนูเอาไม่ใช่ทางนี้หรอ มีแปลงผักเล็กๆด้วยนะ แล้วก็บ่อน้ำ แล้วก็นี่หลุมศพ น่าจะเป็นหลุมศพของ อพ่อกับแม่แท้ๆละมั้ง โอเค งั้นเราเข้าป่ากัน ไป โอ้โหหนู จี๊ด แง่น้องสู้ด้วยเหรอ หนูปรากฏตัว อ๋อ มีสอนการต่อสู้ด้วยนะคะ ต่อสู้ไม่น่าจะมีอะไรมากเนาะ เราลองสู้อะไรก็ได้ ไม่จำเป็นต้องอ่านคำอธิบายหรอก ลุยโลด โอเค มีต่อสู้ มีโจมตี มี skill มีป้องกัน แล้วก็มี item นะคะ เดี๋ยวลองดู item มีอะไรบ้างเอาไม่มี โอเค skill ที่เรามีก็คือ ผ้าคีริว attack ก็จะเป็น skill โจมตี ที่ขว้างผ้าคีริ้วที่ ชุบน้ำที่เช็ดตอนทำความสะอาดห้องน้ำมา ขว้างเป็น ด้วยพลังโจมตีเป็นสองเท่านะคะ ต่อมา skill ขี้เกียจ เป็น skill ฟื้นพลังชีวิตได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี skill ฝุ่นนะคะ เป็น skill ที่ ปาฝุ่นใส่ศัตรูจะทำให้ความแม่นยำลดลง แล้วก็ <laughs> skill ขว้างขี้มูกนะคะ มันการ ขว้างขี้มูกสกปรกใส่ศัตรูแล้วก็จะทำให้มันติดพิษ โหขี้มูกมีพิษด้วย ตอนนี้มี ที พี อยู่แค่สิบใช้ได้แค่นามาเคโเออใช้ได้แค่ skill ขี้เกียจนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ skill ฟื้นพลังยัง ไม่จำเป็น เราก็ตีธรรมดาก่อนละกัน โอ้ เจ้าหนูนี่คิดจะมาต่อกรกับฉันมันเร็วไป กี่ปีเนี่ย เอาเป็นว่า พันล้านปีละกัน ตอนนี้ skill เราใช้ ปาฝุ่นใส่ละกัน อืม เก่งเหมือนกันนะเนี่ย อ่า ตายแล้ว เย้ ได้เงินมาสี่สิบ แล้วก็ได้ชีสด้วย เฮ้อ กระจอก ซินเดอเรลล่าทำไมเธอนิสัยแบบนี้เนี่ย เดี๋ยวดู อ่า item ชีส อ๋อ มีนิทาน มีชีส อ๋อ ฟื้นพลังได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ป้าย ไม่บ่อน้ำ บ่อน้ำอะไรเอ่ย อ๋อ พอ ดื่มน้ำแล้วจะช่วยฟื้นฟูพลังทั้งหมดนะคะ แค่ดื่มน้ำแล้วฟื้นฟูพลังทั้งหมดเนี่ยเหรอ อย่างนี้โรงแรมก็ไม่จำเป็นเลยสิ อันนี้คือล้อแบบว่าไอ ในเกม RPG ที่แบบเราต้องเข้าไปพักเสียบเงินไปพักในโรงแรมแล้วจะฟื้นพลังได้นะคะ โอเค ฟื้นพลังได้แล้ว โอ้ โอ้คนแมงมุม เก่งไหมเนี่ย skill เรา เอาเมื่อกี้เราเผลอไปป้องกัน skill เราใช้อะไรได้บ้าง ลองดู <laughs> ปาขี้มูกแล้วกัน อืม ไม่อยากจะติดพิษแฮะ อ่า เรียบร้อย นี่เหมือน ดอกไม้มีพิษเลย อุ๊ยเฮ้ย เมื่อกี้เห็นหีบ หนูมาอีกละ หนีได้เปล่าอ่ะ อ๋อ ไม่ให้หนีด้วย เออ ใจร้าย หนูได้เป็นศัตรูของความสะอาดจริงๆ อ่า ตายแล้ว อ๋อ level up เป็นสองแล้วนะคะ มีหีบสมบัติ ได้อะไรเอ่ย อ๋อ ได้ยาแก้พิษ แสดงว่าต้องมีศัตรูตัวไหน ได้พิษแน่ๆเลย ถ้าเกิดโดนยาพิษตอนต่อสู้ หลังจบการต่อสู้แล้วมันก็ไม่หายหรอกนะ ต้องใช้ยาแก้พิษเท่านั้น เอาเหรอ มีป้ายตั้งไว้ในป่าแบบนี้ไม่มีใครอ่านหรอก ก็เธอไม่ใช่หรอกอ่าน อ๋อ โดนพิษไปก็ แก้ไม่ได้ คือมันจะมีบางเกมที่พอโดนพิษแล้วหลังจากจบ turn ต่อสู้พิษจะหายไปได้เองนะคะ โอ้ย มีคนสลามด้วย อ้าว ตาย แค่นี้เหรอ อ่า เจออีกอันหนึ่ง ว้าว ได้เงินหนึ่งแบบ หนึ่งร้อย อ๋อ ค้างคาว เก่งไหมเนี่ย อืม ใช้ skill อะไรได้บ้าง เรียบร้อย ไปต่ออุ้ย โหก็จะถึงบ้านแม่มด หนีได้ไหม เย่หนีได้ด้วย นี่เราก็ลืมดูว่าซินเดอเรลล่าใส่อะไรบ้างนะคะ ดูก่อน <laughs> อาวุธเป็นไม้ม็อบถูบ้านนะคะ แล้วก็ที่มือใส่ <laughs> ถุงมือทำความสะอาดบ้าน แล้วก็หมวกทำความสะอาด แล้วก็ ชุดส้มๆ กับรองเท้ายาง รองเท้าบูทยาง จริงดี แต่ก็สมเป็นซินเดอเรลล่าเนาะ ตัดต่อ เจอบ่อน้ำ อ๋อ นี่บ้านแม่มดปะเนี่ย มีแปลงผักด้วย ผักกาดหอมเหรอ โอเค คุณแม่มด เอ้นี่ไง สวยเชียว ลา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  ข้าวเย็นวันนี้คือกะหล่ำปลีม้วน แน่ยายแม่มด เธอนี่มันชักช้ายืดยาด ฉันเลยต้องมาหาเองล่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่มด ดิฉันชื่อซินเดอเรลล่าค่ะ ขออภัยที่มารบกวนนะคะ รีบใช้เวทมนต์ของหล่อนส่งฉันไปที่ลานเต้นรำสิยะนางบ้า อยากขอให้ท่านช่วยใช้เวทมนต์พาฉันไปงานเลี้ยงเต้นรำได้ไหมคะ ทำไมคำพูดกับความคิดมันสวนทางกันหรือเปล่า เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวสิคะ อยู่ๆมาทำอะไรกัน แย่ละรีบเกินไปจนเผลอพูดฉากหน้ากับใจจริงสลับกัน ถ้าทำไงดีล่ะ ไม่คิดว่าโจรจะบุกมาถึงป่าลึกขนาดนี้ ซินเดอเรลล่าขว้างนิทานใส่นะคะ เดี๋ยวเธอจะใช้ความรุนแรงสิ เจ็บ ไม่ใช่โจร ฉันคือท่านซินเดอเรลล่าที่จะเป็นราชินีในอนาคตไงล่ะ ฮะ สติสตังยังอยู่หรือเปล่าคะเนี่ย หนังสือภาพนี้มันนิทานเรื่องซินเดอเรลล่า อ๋อ อย่างนี้นี่เอง รีบๆใช้เวทมนต์เสกรถม้ากับรองเท้าแก้วให้ท่านซินเดอเรลล่าคนนี้สิยะ นั่นเป็นท่าทีของการขอร้องคนอื่นเหรอคะ เดิมทีที่นี่ก็ไม่มีฟักทองรสชาติไม่ได้เรื่องนั่นดอก เฮ้ย แค่ได้ยินชื่อก็ผื่นขึ้นไปทั้งตัวแล้วนี่ หา ถ้าเกิดเสกรถม้าฟักทองให้ไม่ได้ เธอก็ไม่มีค่าอะไรเลยสิ ไก่แค่เกลียดฟักทอง ทำไมเธอต้องว่าฉันขนาดนี้ด้วย ถ้าใช้ฟักทองไม่ได้แล้วก็ อุ้ย เอาไปไหนเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวสิ จะไปไหนคะ รอก่อน เอาซินเดอเรลล่าไปไหน เมื่อกี้มันอะไรกันคะเนี่ย ทำไมแม่มดช่างดูผู้ดีผู้ดีต่างกับซินเดอเรลล่าเหลือเกิน บ้านก็สวย โอ้ย เธอไปถอนของเขา เด็กคนนั้นหายไปไหนแล้วนะ ดู ไป โอ้โห เสียงกรี๊ด แป้งกะหล่ำของฉัน เฮีย อุ้ย โอ้โห เธอไปถอนของเขาหมดเลย เธอทำอะไรกับแปลงผักบ้านคนอื่นน่ะ ถ้าไม่มีฟักทองแล้วก็ใช้ผักกาดพวกนี้สิ กะหล่ำปลีค่ะ อย่างไหนก็เหมือนกันแหละ รีบๆเสกให้เป็นรถม้าแล้ว ฉันชักจะทนไม่ไหวแล้วนะคะ เตรียมใจไว้เถอะค่ะ ง่ายต้องสู้กับแม่มดเหรอเนี่ย อือไม่ได้เซฟด้วย อ่า ฉันยกโทษให้ไม่ได้ ฉันจะเค้นพลังทั้งหมดโค่นหล่อนให้ได้ เออซินเดอเรลล่า เธอบุกเข้าไปแล้วทำแบบนี้จะได้เหรอ ถ้าจะเก่งด้วยนะเนี่ย อืม ลองป้องกันดู โอ้ เก่งจัง เดี๋ยวนะ โอ้ใช้ผ้าคีริว attack ได้ อืม damage เยอะอยู่ โอ้ อุ้ย เดี๋ยวฟื้นพลังหน่อย อือเต็มเลยค่อยยังชั่ว อืม อ้าวโอ้ชนะแล้วเย้ ได้ห้าได้เงินห้าร้อย level up เป็นสามด้วยโอ้ชนะจนได้ นี่มันมืดแล้วไม่ใช่เหรองานเต้นรำจะเริ่มแล้วนะรีบๆเร็ว กระหล่ำปลีที่ฉันอุตส่าห์ตั้งใจปลูกมาตลอดชีวิต หนวกหูอย่ามาร้องไห้คร่ำครวญอ่ะน้ำมูกกระเด็นมาถึงนี่แล้วเห็นไหม เออโหดร้าย เธอนี่ก็ไปแกล้งแม่มดนะ อ่าหยุดร้องเถอะนา เอานี่ ใช้นี่เช็ดสิ นี่มันผ้าคีริ้วไม่ใช่หรอคะ อ๋อผ้าที่ใช้เช็ดในห้องน้ำอ่ะนะ คิดจนได้ เราจะทำยังไงล่ะคะเนี่ยฉันเช็ดหน้าไปแล้วนะคะ เธอนี่ร้ายมาก สรุปคืออยากให้ฉันใช้เวทมนต์ช่วยพาไปงานเลี้ยงเต้นรำที่ปราสาทสินะคะ ฉันก็พูดอย่างนั้นตั้งแต่แรกแล้วนี่ รีบส่งฉันไปปราสาทในฟึบเดียวเลยดีกว่า รถม้าอะไรนั่นไม่จำเป็นแล้วล่ะ อ่ะแต่ว่าชุดราตรีกับรองเท้าแก้วอ่ะเอามาให้ด้วยนะ ใส่ชุดส้มๆอย่างนี้ดูไม่ได้เลย ค่ะค่ะเข้าใจแล้วค่ะ น่ารำคาญชะมัดรีบๆเสกให้มันออกไปจากที่นี่ดีกว่า ขอชุดราตรีที่มันเป็นประกายวิบวับเหมือนในนิทานด้วยนะ ก็คืออยากให้ถอดแบบจากในนิทานเลยสินะ โอ้ได้หมดแล้ว ว้าวเปลี่ยนเป็นชุดเดรสแล้ว ว้าวสุดยอด ยายแม่มดกระหล่ำปลีถ้าจะทำก็ทำได้นี่นา ฉันได้ลงอาคมรูปปั้นหินข้างนอกบ้านไว้แล้ว แค่แตะมันก็จะไปปราสาทได้ทันที เสร็จธุระแล้วสินะคะ รีบๆไปเถอะค่ะ โอ้ฉันฉันไม่มีธุระกับเธอแล้วล่ะ ชุดเก่าๆนี่ฉันยกให้เธอละกัน ลาก่อย ไปอย่างรวดเร็ว อืมสงสารแม่มด ฉันก็ถอดแบบมาจากในนิทานเลยล่ะ แบบเป๊ะๆเลยล่ะนะ <laughs> จงสำนึกไว้ซะว่าความแค้นเรื่องของกินมันน่ากลัวขนาดไหน ก็นั่นน่ะสิ บุกเข้าไปแล้วยังไป ทำลายแปลงผักที่บ้านเขาอีก มันก็ต้องเป็นอันนี้เนาะ อุ้ย เจอคุณหนูอีกแล้ว ตอนนี้พลังมีห้าห้าห้า เรียบร้อยไปกันเลย โอ้ เออดีไม่ต้องใช้รถมาเลยเนาะ ว้าว ว้าว นี่น่าจะเป็นหมู่บ้านก่อนที่จะถึงปราสาทนะคะ งั้นการเดินทางของซินเดอเรลล่าจะเป็นยังไงต่อไปนั้น พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย